<laughs>
ยากยิงสองตัวเลยนั่นตัวมีเลย บอกเสียนะเดี๋ยวไปเดี๋ยววันทั้งวัน
เอา
บอกภาษาป้านั้นเลย
เฮ้ย
บอกป้านั้นเลย
วันนี้
สวัสดีครับเสียอ้อนะครับวันนี้จะยกน้ำยางไปขายนะครับ เดี๋ยวก็รอสักพักหนึ่งนะเดี๋ยวรถก็ถึงไป <laughs> ขออนุญาตกินกระท่อมดูดยาเส้นก่อนนะครับ
<laughs>
นี่อาบังไม่ยอมพูดให้เลยนะครับวันนี้
วันนี้คนเยอะผมพูดไม่ไหวครับ
ดูวิดีโอไปก่อนนะครับ
<laughs> วันนี้ V1 มายกน้ำยางนะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้นะครับ
ถ่ายทำโดยอาบังB2นะครับ
โอ้ยเจ้าของ ซื้อน้ำรัดซื้อน้ำยาง วันนี้ลีลาเยอะ
ได้ไม่กี่ถังนะครับวันนี้คนไม่ค่อยกี่นะครับ
ไหนลองนับดูนี่กี่ถัง
2 4 6 8 10 12 14 16 11 20นะครับ
20 ถังนะ20 ถังนี่กี่หมื่นได้
ไม่ทราบนะครับ
เดี๋ยวต้องรอถามกะนะครับ ทำไมกลัวกันจังลง YouTube นี่เล่นหายหนีหายไปหมดแล้วครับ <laughs>
วัวดำครับ
โอ้ ลูกน้องอะแข็งแรงหน่อยแข็งแรงหน่อยออกแรงหน่อย <laughs> เนี่ยเกิดมาเป็นลูกน้องเขาก็เป็นอย่างนี้นะครับ ต้อง อยู่น้ำมัน
อันนี้
วันนี้ราคายางกิโลเท่าไหร่ครับเจ
แค่นี้แน่
<laughs> โอ้ยถามเจถามลูกน้องลูกน้องจะรู้เรื่องเลย ลูกน้องไม่รู้เรื่อง <laughs> วันนี้ราคายางเท่าไหร่อะวันนี้
วันนี้50 กว่าไปเท่าไหร่ไม่รู้ครับ
วันนี้ราคายาง53 บาท
ควันบุหรี่ เป็นภัยต่อชีวิตเป็นพิษต่อสังคมนะครับห้ามสูบโดยเด็ดขาดนะครับ
<laughs> มัน
นี่ผมไม่ได้สูบนะผมแค่ดูดแล้วก็เป่าดูดแล้วก็เป่า
<laughs> ผมก็ไม่ได้ว่าอะไร
ดูดและพ่นดูดและพ่นนะครับ
รถ บรรทุกน้ำยางสายโหดนะครับ สายลั่นคันนี้ครับ เมื่อวานมาแบบลั่นๆเลยนะครับ วันนี้ไม่รู้กลับมาแบบเสียงลั่นๆอีกหรือเปล่านะครับ เมื่อวานที่กลับมาบ่าย4 โมงนี่มาแบบลั่นๆมาเลย
มันติดเทอร์โบอินเตอร์นะครับ
เดี๋ยวนะครับรอลูกน้องมาก่อนนะครับ ลูกน้องกำลังขนน้ำมัน เถ้าแก่ก็ <laughs> ยืน
จ่ายตังค่าแรงก่อนนะครับจ่ายตังค่าแรงก่อน
นี่ครับจ่ายตังค่าแรงแล้วนะครับ
ค่าแรงยกน้ำยางอ่ะไม่เอา ไม่เอากลับมา
<laughs>
<laughs>
วันนี้ B1 ทำงานดีมากครับ วันนี้ยางไม่กรีดนะครับ
ไม่ค่อยมีแรงครับมันไม่ได้กรีดยาง
วันนี้งานเข้าไหมครับ B1 วันนี้
ไม่แน่นะครับวันนี้
วันก่อน FC เซลว่า B1 งานเข้าจริงๆด้วย นี่เถ้าแก่ยืนชี้นิ้วครับ <laughs> อย่าลืมแชร์ให้ญาติญาติดูด้วยนะ <laughs> วันนี้ได้กี่ถัง วันนี้ กี่ถังB1
20ครับ
20 ถัง พอดีกับรถ พอดีกับกระบะเลยนะครับ กระบะตัวนี้เป็นกระบะบรรทุกไม้ยางนะครับ
แข็งแรงทนทานมากจริง งานชั่วโมงอยู่ นี่มานอนช่วงไงที่รู้ว่าแต่แค่ไปไหนกันนอน
เดี๋ยวก็ต้องยกลงอีกนะครับ เดี๋ยวไปถึงลงไอ้ที่ส่งน้ำยางที่บ่อน้ำยางเขาจะ เทยกเทให้เองนะครับ ตอนนี้ต้องให้ลูกน้องยกก่อน ผมเป็นเถ้าแก่ครับวันนี้ <laughs> วันนี้ซื้อไปกี่หมื่นครับเจ๊20 แกลลอน
20 ถัง
ได้20 ถัง ขออภัยนะครับ ผมพูดผิดไปเมื่อกี้ ประมาณกี่หมื่นเจ๊ 30,000 40,000 50,000 <coughs> เอาไม่ตอบ <laughs> คนแถวนี้ไม่ค่อยจะ บอกกันนะครับ สงสัยกลัวโดนปล้น คันนี้ไม่มีใครกล้าปล้นครับ เพราะกลัวเสียงท่อนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกัน ใครโทรเข้าอีกเนี่ย ชื่อวาด สงสัย B1 งานเข้านะครับ JCB ไม่ขับมายกน้ำยางวันนี้ ลูกนี้เป็น ไอ้ลอนที่มีสีขาวๆอยู่เป็นแอมโมเนียนะครับ
ลูกนี้
เอาไว้
ถังนี้แอมโมเนียนะครับ
ใส่น้ำยางครับ น้ำยางจะไม่แข็งตัว ทำไมยกกันเร็วจัง ไม่ถึง10 นาทีเลย
โอ้
<laughs> ยกลงใหม่
ย
<laughs>
น้ำยางแค่นี้ทำงานวันเป็นวันวันหนึ่งก็ไม่รู้จะทำอะไรกินแล้วนะครับ น้ำยางมันน้อย ปกตินี่เยอะกว่านี้
เยอะกว่านี้
วันนี้คนไม่กรีด
อ๋อ คนไม่กิด
มีคนกรีดน้อย
ทำไมเขาขี้เกียจวันนี้
วันนี้ก็ครบวันหยุดกันเยอะ
อ๋อ
นี่เหรียญจากจ่ายฉันไปจ่ายคนอื่นได้ไหม
นี่ลูกน้องมีปัญหาครับวันนี้
ฮะ เอาค่าจ่ายมา
<laughs> ลูกน้องมีปัญหาแล้วครับวันนี้
น้อง
<coughs> กับเฒ่าแก่นะครับ
ขอค่าจ้างเลยนะครับ รู้สึกค่าจ้างไม่ได้จ่ายเป็นเดือนแล้วนะครับเดือนนี้จ่ายยัง จ่ายเบียร์จ่ายค่าจ้างบ้างไหม
ไม่ต้องจ่าย
ไม่จ่ายที่
อ๋อ
เฮ้ยเขาไม่จ่ายไม่กลับไปเอา
<laughs> ตังเขารอจ่ายอยู่แต่ว่าไม่กลับไปเอานะครับ
ไม่ไปเบิกตังเอง เพราะเบิกเองจ่ายเองเลย
<laughs> FC อยากดูลูก B1 ไหมครับ B1 เอาลูกมาโชว์หน่อยดิ
เนอ ดูไหม
<laughs>
เอาเลยบอกมา
เดี๋ยวเรามา รอดูรถ บรรทุกน้ำยางนะครับ สายลั่น
ไปดูชายลั่นเนาะ ชายลั่นมันจะตัดเรื่องนี้เดี๋ยว ไปดู เราว่าเช็คแป๊บนึง จะได้จำเสียงได้ไม่ตกใจอ่ะ เร่งกันคืนๆเนาะ อาบน้ำเลย
เห็นน้ำไม่ชอบเลยนะบอกน้ำชอบเลยนะนะ
ลูกน้องก็ช้าเกินนะครับวันนี้ เถ้าแก่ไม่จ่ายตังค์ลูกน้องเอาเองเนี่ย
ใส่ไม่ตังเอง เฮ้ยใส่เบี้ยตีขนาด
นี่เบียร์ที่เขาผลิตพิษไม่ใช่ของดี
พร้อม
แต่มันออกมาที่นัด
ที่จัง
เลย
ขับมันประมาณเป็น
นี่ลูกน้อง
แต่มันเหมือนอยู่นะ
เอาตังค์ไม่เกรงใจเถ้าแก่เลย
อ่า จะที่เดียวเลยนี่นะของนักเรียนมันก็ไม่ทำเลยไม่ไปใส่
<laughs>
มันก็นั่นดัดมันตีไปคนละคน
นู่นเล่ๆแต่นู่น
ไม่เอาตั้ง ไม่เอาตั้ง ไม่เอา
ไม่เอาคือนั่นจ้าคือนั่น มันลูกไอ้โม่นี่ไม้เลยโอ้ยเรียกเขาควักคนก่อนเลย
หักไม่ได้เดี๋ยวเป็นเหมือน <laughs> ไอ้กองไอ้หน้าไม่ได้ ผมหน้าเขาแต่เบียร์ไม่ได้ <laughs> ไอ้คน
วันนี้ลูกน้องช้าเหลือเกินนะครับ <coughs> เดี๋ยวมาดูสายลั่นนะครับ <laughs> วันนี้ไม่รู้จะกลับกี่โมงอีกนะครับวันนี้
ไปดูสายลั่นไปดูสายลั่น
<laughs>
ถามว่าจะกลับกี่ทุ่ม
เออ เมื่อคืนนอนที่ไหน
ไม่รู้คิวไหมนะครับวันนี้
นอนที่บ้านหรือนอนที่ ทำงาน
นัทนี่ นัทนี่ ไหนโอ้นี่นัทนี่นะนั่นเด้อนั่นเด้อนัทนี่เนี่ยยิ้มจังเว้ยยิ้มจัง นัทนี่
20 ถัง
ไปเลย
ยอย
ไม่เบรก
ยอยยอยดังแล้วนะครับ
ยาก
นี่ เมื่อวานขับ เบากว่านี้อีก
น้ำมันขังตรงนี้นะ
เดี๋ยวเราไปพาไปดูนี่ครับลูก B1 นะครับนี่
ง่ายเลย นู่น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 
ชอบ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  ว้า แบบนี้ชอบ เอา ปิดคลิปหน่อย
สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไม่เพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายนะครับ ครับ